ค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะเป็นวันที่ดีๆมากเลยนะคะวันนี้นะคะ yasothara นะคะก็จะไปสร้างบุญใหญ่เนาะสร้างบุญใหญ่จากอะไรนะคะเรามีครอบครัวที่ยากจนครอบครัวหนึ่งแล้วก็อาจารย์ก็เลยอยากจะเอาเครื่องซักผ้านะคะอันนี้ก็คือเครื่องซักผ้านะคะสองหัวเลยนะคะสองหัวที่จะไปทำบุญแล้วก็เป็นตู้เย็นนะคะวันนี้เราจะขนตู้เย็นกับเครื่องซักผ้านะคะแล้วก็มีผ้าห่มสองผืน แล้วก็มีผ้าถุงใหม่นะคะ4ผืนที่จะไปให้ถึง2ครอบครัวด้วยกันเพื่อให้เขานั้นได้ <coughs> มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะวันนี้เราเดี๋ยวเรานำเอาตู้เย็นเนี่ยไปส่งแล้วก็เครื่องซักผ้าเนี่ยไปส่งนะคะไปมอบให้เขาเหล่านั้นนะคะให้มีความสุขแล้วก็ให้มีชีวิตที่ดีแล้วก็เมื่อได้รับของเราแล้วก็จะได้รู้สึก happy นั่นเองนะคะท่านผู้ชมไปค่ะไปสร้างบุญกันค่ะ